มามาแล้วไม่เป็นไรฮะมรกตดำวันนี้โอ้โหสุดยอดจริง
อาจารย์อาจารย์
ๆ นะฮะ พูดถึงการชกในวันนี้สักนิดหนึ่งการเตรียมพร้อมของเรานี่เป็นไงบ้าง
ก็เตรียมพร้อมเทรนเนอร์บอกว่าเวลาเขามวยซ้ายใช่ไหมครับเขาบอกว่า เวลาเขาเตะซ้ายมันเราฮุกก่อนเลยครับ ก็เลยก็ตามที่เทรนเนอร์บอกครับ
อ่าฮะ อ่า
ก็เทรนเนอร์บอกว่าถ้ามึงไม่มีหมัดมีศอกมึงชนะเขาไม่ได้หรอกก็เลยผมว่า
นะ
ตั้งใจ
วันนี้สังเกตว่าคู่ต่อสู้นี่โอ้โหดักเตะเตะเตะมาเป็นชุดเลยอะแล้วเราไงโดนเข้าไปนี่รู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ครับ ก็มีหนักหน่อยเจ็บหน่อย
หนักอยู่เหมือนกันแต่เราทนได้
หนักครับ ทนได้ครับ
แต่เราก็แก้ลำด้วยครับด้วยการต่อยนี่แหละ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นทีเด็ดที่เตรียมมาโดยเฉพาะเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ
เตรียมตัวมานานขนาดไหนในการชกครั้งนี้
เกือบเดือนครับ
เกือบเดือน
ครับ
มาชกช่องเจ็ดกี่ครั้งแล้ว
มีไฟต์อะไรเหรอ
ไฟต์แรก
ครับ
ตื่นเต้นไหมมาชกช่องเจ็ด
ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
หลอกกันหลายรอบ
ตื่นเต้นครับ
เหรอสั่นไหมถามจริง
สั่นเลยครับ
สั่นสั่นสั่น
ถึงกับสั่นเลยเหรอ
ผม ผมทำตัว
ครับ อ่าไอ้วอร์มเยอะๆมาวอร์มเยอะ
ทำตัวไม่ถูกครับ
โอ้โห แล้วแล้วที่สำคัญก็คือเป็นตัวแทนของพี่นีข้ามศึกมาด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ยิ่งตื่นเต้นใหญ่
ใช่ครับ
กดดัน
กดดัน
นะผ่านยกแรกไปแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็ก็เขาแข้งซ้ายไม่ธรรมดาก็เลยยกยกสองเขาบอกว่ามึงเดินต่อยนะ
อ่าฮะ
ก็เลยผมผมก็ต่อย
อ่า ยกสองมานี่เน้นหมัดมากขึ้นเขาเตะเตะไป แต่เราขอต่อย
ใช่ครับเพราะ
แล้วต่อยเขาลงไปเรียกว่านับแปดหัวแรกนี่รู้สึกไงบ้าง
ผมในคิดคิดในใจว่ามึงอยากลุกอยาก
อย่าลุกนะ อย่าลุกนะ
อยากลุก
อ่า แต่เขาก็ลุกกันไปจนได้
ครับ
นะฮะ
ก็เลยแบบมีแรงเท่าไหร่ใส่หมดเลยครับ
อ่า แต่เขาก็เตะเตะยับเลยเหมือนกัน เจ็บแขนไหม
เจ็บแขนเหมือนกันนะเจ็บแขน
โอ้โดนเตะจนเจ็บแขนเลย
ใช่ครับ
แต่เราก็น็อกเขาได้สำเร็จ
ใช่ครับ
โอ้โห ไฟต์นี้นี่มีอาชีพป่ะ
มีอยู่ที่
ลูกพี่ให้เท่าไหร่ดีมีอาชีพไหมฮะไฟต์นี้
ครับไปนี่มีอยู่ให้ประมาณหกหมื่นครับ
หกหมื่นได้อยู่แล้วนะ ว่าอย่างนั้นนะฮะโอ้โหพูดถึงน้ำหนักนิดหนึ่งวันนี้เราต่อยร้อยสองปอนด์
ใช่ครับ
พิกัดนี้เป็นไงบ้าง
มันใหญ่ไป
มันลงได้อีก
ใหญ่ไปครับ
ใหญ่ไปสำหรับเรา
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมต้องร้อยปอนด์พอดีครับ
สักร้อยปอนด์กำลังดีนะ แต่ก็โอเค ถ้าถ้าร้อยสองก็ทำขึ้นมานิดหน่อยไม่เป็นไร
ครับ
นะครับผมนะอ้าวฝากถึงทีมงานที่คอยลุ้นให้กำลังใจเราหน่อยฮะเชิญได้เลย
ทางบ้านทางบ้านทางระนองก็ขอบคุณเพราะวันนี้ วันนี้ผมทำได้แล้วครับ
นะ
ชาวอำเภอกะเปอร์ครับ วันนี้ผมทำได้แล้วครับ
ครับผมทำได้และยินดีด้วยนะครับอ่าคุยกับอาจารย์นิดนึงอาจารย์ในฐานะที่
ครับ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  ครับผม
ดูแลลูกศิษย์คนนี้มานะฮะเป็นไงบ้างพูดถึงการชกในวันนี้สักนิดหน่อย
คือวันนี้เราก็วางแผนว่าเออ เราต้องเดิน เพราะว่าเขาเป็นมวยที่ออกตีนซ้ายดีมากนะครับ จังหวะที่เดินได้ปุ๊บถ้าเตะตีนซ้ายได้บังตีนซ้ายได้ปุ๊บเราจะเข้าใน ซึ่งเขามีข้อแขนที่แข็งมาก
อืม
ที่สามารถที่จะสู้ได้
อืม
ที่เกมเปลี่ยนเพราะตอนที่เราขึ้นคอได้ ก
ค็รับ
เลยมีมีจุดนั้นแล้วเด็กเขาก็มีวินัยในตัวเองด้วย การซ้อมเขาซ้อมจริงจังมีอะไรก็ได้มีอาจารย์สมเกียรติเข้ามาช่วยเป็นเทรนเนอร์อีก
แสดงว่าวันนี้ไฟต์นี้ทำการบ้านมาล่วงหน้าดีมาก
มาดีครับใช่ครับ พยายามแก้เกมเป็นยกยกต่อยกไปอะครับ
โอเค
ครับ
ไงก็ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ